สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกม
ถอย
HoN นะฮะกับฮีโร่ Moon Queen นะครับในโหมด normal นะ
มายืนฝั่งซ้ายดิเพื่อน อยากโดนดึงเหรอ
ใครฟาร์มออโซฟาร์มเหรอ
โอ้ยเฮียมันลาดคลิปแข่งกับผมเนี่ย โดนดึงแล้ว
คลิปดันละ ก็ไม่น่าจะดันขนาดนั้น ผมว่าผมน่าจะฟาร์มเร็วกว่านินจา ถ้าไม่เล่นพลาดนะ
ในซ้ายยิงได้ซ้ายอ่ะในวัวอยู่ขวา
สวยครับ
ถ้าผมอยู่คนเดียวผมโหดมากเลยตอนเนี่ยแม่ง
เดี๋ยววงหายนะครับ
มันบอกไม่ได้นะเพื่อนมันแอบอยู่ในป่าตลอดอ่ะเพราะผมจะบอกไงเพราะผมจะบอก
ไม่ผมบอกเมื่อกี้มันมากลางไงเลยบอกมันหาย
โดนแล้วน่ะ มันชอบแอบในป่าบอกยาก ล็อกมันนี่ล็อกข้า
เดี๋ยวอยู่กลางนะ
เหนื่อยต้องมาลาคลิปกับมัน
ผม auto เลยดีกว่าวะอยากดันนะ
เดี๋ยวหายนะ
เพื่อนเรามีดัตอยู่ใช่ไหม
โลอยู่กลางอยู่แล้ว
ด็อกเตอร์ต้นเกมจะเล่นยากอะถ้ายังไม่หกอะ ไม่มี ulti อะ
ไอ้เหี้ยคือกู
เดี๋ยวหายอีกรอบนะเพื่อน น่าจะอยู่กับผมนะ เดี๋ยวโลหายนะไปล่าง
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างตายละ
มึงจะถอดคลิปสู้มึงยังไงไอ้เหี้ยมึงมีสเต็งแต่มึง damage 72ได้ไงวะ โอ้โห
<laughs> ยังไงก็ไม่รอดอะใช่ <laughs> ไม่ต่อให้ฆ่าได้ฮาวได้โดนอิโรเนียมาอยู่ดีอิโรเนียตัวจริงอยู่ล่างอะตัวปลอมนั่นตรงกลาง
กำลังไปช่วยแล้ว
สวย ระวังอิโรเนียเข้าไปขโมย stack
เอโลหายนะ เอโลก็หาย
อยู่บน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 ละ เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์
กลาง
คือมัน normal mode อะมันต้องเล่นแต่ตัวเดิมๆจริงๆทุกคนผมพยายามหาตัวใหม่ๆเล่นแล้วมันไม่ไหวว่ะ ถ้ากะจะเอาชนะนะคือมันไม่ไหวจริงๆ
รูนนี้ละได้รูน อะไรไม่รู้อ่ะ
เคลียร์เลยดีกว่าคลิปดันสูงมาผมว่าเคลียร์ stack เลย คลิปดันสูง
อะไรวะเนี่ยเหี้ยเต็มไปหมดเลย ไม่น่ามานะผมตายหมดแล้วอะจะตายมาอีกแล้ว ผมไม่อยากรัดคลิปแข่งกับเขาแล้วอะรัดไม่สู้อะ damage ไม่เยอะเหมือนมัน
บนเยอะนะ เพื่อนจะมาบนไหมอ่ะผมจะได้รอ
เข้าป่าแล้ว ไปยืนกลางก่อนแล้ว
ยืนกลางแทนหน่อยผมไปรับคลิปล่างนะ
ผมทำตั้งแต่ตรงนี้ยังไม่มีใครตัดแต่ใช่ปะผมทำแฟดฟาร์มเองเดโววาร์ปนะเดโววาร์ปบนนะ เดโววาร์ปบนนะ
ไหนหาย คิดถึงอะ
โดนขโมยเฟส
เฮโลนะ
เอาดิ ตัวเดียวไม่เอาหรอกแล้วเตอร์เราอะไรอ่ะ
มันจะรูนบนเปล่า
ผมกลัวในฮาวมา
เนี่ยอ้อมเนี่ยเพื่อนอ้อมอยู่เนี่ย
ผมพกดัดกัน ผมเน้นฟาร์มอ่ะผมก็เลยอัพ2กับ3นำ
Okay.
ล่างหาย เดโวอยู่ล่างครับ
8 วิมีวาร์ป3 วิอ่ะมีวาร์ป
เอโรเนียอยู่ล่าง
นินจากลาง
เอาจัดอะพาโลหัว
เดโวอยู่ป่าเรานะระวังนะ วิ่งผ่านผมตะเกีย รุนเฮดว่ะ
ป้อมแตกหมดเลย
โดนกัดก็ตายมั้งเนี่ยกูเนี่ย
ลงมาแล้วนี่น้อง
เดโวรุนเฮดนะ
เนโวรุนเฮดอ่ะ
นินจาฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย เข้ากลาง
มูลฟาร์มใหม่เดี๋ยวแตกไว้ให้
จะแตกไว้เลยเดี๋ยวผมไปฟาร์ม
เรโวเหมือนจะไปกลางนะมีเฮดนะเดฟเตอร์ใช้มานาดีๆนะ เอาเก็บไปหนีมัน
เดี๋ยวผมวาร์ปซ้อน
กลางสี่นะ
เอาล่างก่อน
กลางสี่กลางสี่ กลางห้า
เกมนี้น่าจะได้ฟาร์มแบบยับยับดูทรง อารมณ์เมียนติป่ะเพื่อนเอาอีโรเนียได้นะ เอาคลิปทุกเม็ด <laughs>
โจมตี
อยู่ล่างสองตัวในฮาว ในฮาวโซอยู่ล่าง ผมออก Elder มาเร่งฟาร์มอ่ะทุกคน คือมันเป็น Moon อะ damage มันมีเยอะอยู่แล้ว แล้วยิ่งเราตีเร็วอะเรายิ่งเคลียร์กองต่อกองได้เร็วขึ้นอะ มันทำให้เรา move ไปอีกกองหนึ่งได้ไวอะ
อีโอเนียพีเคนะ
ผมว่าผมทำ Firebrand แล้วผมขึ้น BKB เลยดีกว่าวะ
แค่สามแล้วเนี่ยมารอเคลียร์กลางแล้วมาเอานะ
รับคลิปกลางเลยรับคลิปกลางเลยเดี๋ยวผมนี่ ฟาร์มเลยฟาร์มกลาง
โอเคครับ
รีมานารีมานา
นี่เหมือน Dota วะไม่วิ่งมา
ผมมีวาร์ปช่วยได้นะ
warp สี่ลูกเลย warp สนุกแล้วกู
เนียอยู่ไหนวะเมื่อกี้โผล่ไหนบ้าง
ตัวเว้ยมันเยอะว่ะผมขอ BKB กันตายก่อน เดี๋ยวแยกล่างเดี๋ยวค่อยทำ
รีมานารีมานาเพื่อน
จะกระทาฟ้านะ ซับเหี้ยอะไรวะเนี่ยรวยใช่ไหม
นินจาทำนง
เฮ้ยว่าแล้ว
โอเคครับทุกคนอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill 1ของ Moon นะครับจะเป็นการเล็งเป้าหมายแล้วก็ทำ damage ทำให้ติด mini stun นะ skill 2เป็น skill ตีกระจายนะครับมันจะตีชิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งชิ่งมาก damage ก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ skill 3มันเป็น passive อะเพิ่มโบนัสพลังโจมตีนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนมันจะได้มากกว่าเดิมอีก 10% นะครับเป็น30จาก20เป็น30นะครับ ulti ก็คือมันจะฉายมันจะยิงลำแสงลงมาจากฟ้านะครับถ้าไม่มีกระทาฟ้าสูงสุดเป้าหมายหนึ่งมันจะโดนได้แค่4ครั้งนะครับแต่ถ้ามีกระทาฟ้ามันจะลงได้ไม่จำกัดแล้วก็ติด mini stun นะ เวลามูนใช้ ulti นะครับเราจะได้เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนทันทีเลยนะ
รีมน้าหน่อยดิ เ
เพื่อได้รับเอฟเฟกต์ของ skill 3
เตอร์รีมน้าให้หน่อยแล้ว กูแต่คลิปไม่ทันเลยครับ
ผม1,500 BKB เดี๋ยวไปเล่นด้วยจะได้ BKB ต้องเล่น BKB ก่อนไม่งั้นตายแล้ว
รับรีบมาดิมันมีน้ำเหี้ยไหมนะ
แป๊บแป๊บเพื่อน
ในวนจากกระทาฟ้าแล้วนะระวังแบบเพราะว่ากูโดนแน่เลย
อยู่บน
บนถอย
<laughs>
จะได้กวนวงแล้ว
เที่ยวเลย
เที่ยวเลยเหรอ
รุนเฮดไม่ใช่เหรอ
เตียงตีอะไรเพื่อน
เอ้ยรุนมาหน่อยมาเคลียร์หน่อยมาเคลียร์หน่อยสามแตกสามแตก
สวย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
<laughs> กูว่าแล้ว
ให้อยู่เลยให้อยู่
สวย เดี๋ยวสแต็กก่อนนะ เดโวเดโว ผม BKB อะ
คล่องไหววะ
เดี๋ยวขอฟาร์มสักหน่อยเดี๋ยวไปรีแล้วตีของไหว
โอ้โหกระบองเสียว
เจ๋วจริงเปล่า
ยังไม่พูดไหมกูได้ยินเลยไหนมึงบอกเขาพูดไหม
<laughs>
เฮ้ยด็อกเตอร์ว่าอยากโดดให้หน่อย
เดี๋ยวคนที่บ้านตื่น ต่ออีกรอบหนึ่งได้ปะ
แต่น้องเอิร์ธบอกยืนยันแล้วว่าเป็นผู้หญิงชัวร์ครับพี่บุ๊ค
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่เด็กๆไปน้อง
น้องวิวเขาลงมาทำไมว่าน้องวิวนะเอาอะไรของเขาน่ะ
นี่ฮาวอยู่รอซ้อนผมนะ ถอยแล้วถอยแล้วไม่บวกไม่บวก ตีของเปล่า
ได้
จะได้ไหมอ่ะ
ไม่น่าตาย ถ้ามีบ้องแดงอาจจะตาย
เดี๋ยวเอาเอโลก็ได้โอ้โหเยอะว่ะ
หาแยกล่างก่อนทุกคนผมว่าเกมนี้น่าจะได้แค่แยกล่างก็น่าจะจบแล้วดูทรงนะ
พุ่งเอาตัวนี้พุ่งออกได้เนี่ยเพื่อนพุ่งเอาตัวนี้พุ่งออกได้เลยเนี่ยฮัลโหลเห็นไหมเนี่ย เพื่อนไม่เห็นหรอกเสียดายวะ
ฟาร์ม
เฮ้ยผมมาอยู่ โอ้โหแล้วตี <laughs> พี่แกก็อิน ดี้เกิน
ยืนตีเขายืนฟาร์มเรายืนตี นัดหน่อยครับฟู เราแยกล่างกูมาพอดีเว้ย คือเก่าไม่ตายก็คือ hard เลยทุกคนคือ damage มันมีอยู่แล้วไอ้มูนอ่ะ อันนี้แค่กลางคืนก็คือ200แล้ว200กว่าแล้วอ่ะ ทำ hard มาคืออีกฝั่งตีผมไม่เข้าละ รวมตีของไหม
มาดิ เอาแล้วกูเก็บ double ด้วย
ผมรีอยู่แป๊บนึง ทำกระทาฟ้าเองดีป่ะวะ ผมเป็น carry จ๋าผมไม่เอาเป็น semi อ่ะถ้า semi เล่นกระทาฟ้าได้ ผมว่าผมรอกับเพื่อนเพื่อนดีกว่าเราเพื่อน up ให้ดีกว่า ด้านหลังไม่แข็งเลยอะ แย่จริง ฟอนต์มูฟของแท้ว่ะ
ของแท้ของแท้ รู้สึกว่าออกของแท้มาก็ไม่มีใครฆ่าอยู่แล้ว
โอเคสบายใจแล้ว อ๋อไหม หรือจะฟาร์มต่อสักหน่อยถ้าฟาร์มต่อสักหน่อยผมจะได้หาวิงโบ
เดี๋ยวเรามาแจมไว้ก็ได้ผมบวกเรื่อยๆนะมาบวกเลยเตอร์
โอเคโอเค
อาเตอร์เก็บไอคอนหน่อยเตอร์มา นี่มึงตามมาก็ว่าเนี่ย กดดูให้ด็อกเตอร์ ไม่ตาย เอามึงพุ่งต่อตอนนี้ผิดแล้วเพื่อนหา ไปหวาน
เจอกันบ่อพี่น้อง
ได้นะเดี๋ยวตามไป เอาเรโวให้หน่อย เดี๋ยวไอ้เฮียดาเมจไปออกของตามกูอีก ไม่ต้องเดินไอ้สัตว์เอาไป
skill หนึ่งไม่ทัน ของได้ แล้วไม่เพื่อนไปเข้างั้นวะนะ รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับฟาโรหน่อย
เหงาเจอหมาเหงา บางชอบเลยนะเนี่ย
มี buff ตีบ้านอะ
แยกล่างแยกล่างมูล
เอาให้ด็อกก็ได้ครับ ด็อกมันใช้ mana น้อยอะเวลากด rune illusion อะ
เอ้าหลบหลังแล้วนะ คือโดนดึงอ่ะ โอ้ยเหี้ย มันคงมีความสุขเลยดึงกูเข้าบ้อม
ชาร์จเต็มก๊อกเลย ผมแทงกลางให้ได้มาดิ ง่วงนอนแล้วไม่ใช่อะไรหรอกรีบ <laughs> ไปนอนดีกว่า กลัวยื้อเลทแล้วสู้นินจาไม่ไหว
ต้องกลับไปเล่นนอร์มอนเอ้ยพีเอ็มกับเอิร์ธละเซ็ง
ทำไมสาวไม่เล่นด้วยเหรอ
สาวต้องไปด้วยดิไม่ไปไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเคโอเค นี่ถึงขั้นขอเฟซกันแล้วเหรอ <laughs> เอาเรื่องเกิน
ตุ๊ดก็จะเอาตอนเนี้ย
เอ้ยทำไมมัน อดอยากขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
ไม่ใช่หรอกเนี่ยเขาเอาเฟซผมไปแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อ
อย่างเกลือเลย ซื้อเขียวไม่ทันนะต่อให้ซื้อเขียวก็โดนเนวกัดตายอยู่ดีอะช็อตเมื่อกี้ จบดีกว่า ฟาร์มชิวๆกันไหมฮะ GVM 800คือไม่ได้ฟาร์มชิวอะมูนอะถ้ามูนมันได้ฟาร์มชิวมันก็จะหลุดโลกอย่างนี้แหละ
โอ้โหป่าหอก หอกเสียวหอกเสียว
เอาเสียวอะ
เว้ย วิ่งไปทำไมอ่ะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยขอกิ้งก่อนขอกิ้งก่อน
GG ทุกคนฮะสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดไงก็ขอโทษด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากฮะ บายครับผม